อากาศทักทายสวัสดีพี่น้องเนาะ หอซองพี่น้องบ้านเฮา ขออนุญาตนำพี่นำน้องเนาะ ก่อนจะเข้าสู่บรรยากาศหมอลำเรื่องต่อก่อนเนาะ ทางเจ้าภาพหรือว่าทางผู้ใจศรัทธาเนาะ สิป้อนมาลัยน้ำใจ สิของมาลัยให้นักศิลปินพี่น้องเนาะ รายงานตัวพี่น้อง ผู้ข้าสองคนใส่บ่ทัน เขาคือว่างามแต่ว่ากระช่างเนาะ เขาก็หล่อคือกันนั่นล่ะ คำใส่นะพี่น้องเนาะ ศิลปินพี่น้องยังอีกหลายๆ ท่านพี่น้อง ยังแต่งตัวบ่ทันแล้วก็มี ปีนี้พี่น้อง คำแก้วดวงใจ เพชรพูนไชยเนาะ พร้อมกันพี่น้อง เอาแต่ศิลปินลาล่านักแสดงเนาะ เอาแต่วัยรุ่นพี่น้อง อันผู้เฒ่าแน่ก็คือผู้หัวหน้าคนละผู้ส่งเนาะ วันนี้ว่าสิเป็นทาง
ยังไห้บุ
บ่ฮู้ชื่อกันซ้ำบัดนี้ อันนี้ก็คือบ่าวสาครเนาะ ลูกฮักลูกแพงของทางเฮียขันทองข่อยเนาะ แล้วก็ผู้ข่าวว่าคำเพิ่นน้อย สุรินทร์วงจันทร์เนาะ พร้อมด้วยบ่าวเพชรนคร เดินทางมาฮับใช้ในการในงานนี้เนาะ ในงานบุญ กะถือว่าดีอกดีใจหลายพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ได้มาร่วมกันร่วมงาน แล้วกะได้เห็นพี่น้องเนาะ แขกต่างไกลไทยต่างบ้าน แขกต่างไกลไทยต่างถิ่น ถิ่นแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะ พิเศษแล้วกับหัวหน้าผู้นำทีมงานเนาะ นางเอกสาวเสียงดี สาวแพงศรีมหาไซพี่น้องเนาะ พร้อมด้วยสาวอุไลเนาะ แล้วก็พร้อมด้วยบ่าวพร คำแก้วดวงใจ พร้อมด้วยสาวศรีสะอาดน้อย พร้อมด้วยทั้งเอื้อยแต่งคำข่อยเนาะ แล้วก็พร้อมด้วยบ่าวคำบ้านเนาะ คำแก้วเพชรพูนไชย พร้อมด้วยเอื้อยเป้งพี่น้อง แล้วก็เหล่าตลกพี่น้อง มื้อนี้สองสามดาวเสียงพี่น้อง โอ้ย คือว่างามแท้เจ้า
ย่างไปใส่นะ
แล้วก็พอสุดท้ายหมู่งามกว่าหมู่พี่น้อง นั่นก็คือหัวหน้าผู้นำทีมงานเนาะ แม่คำแก้วดวงใจเนาะ เพชรพูนไชยพี่น้อง ว้าย อย่ามาสิงก็ได้เจ้า
อ๋อ คือนาง
พร้อมด้วยพระเอกประจำทีมงานพี่น้อง เคียงคู่กับสาวแพงศรีมื้อนี้ปีนี้เนาะ ก็คือบ่าวสอนชัย จันทร์ประเสริฐพี่น้องเนาะ เคียงคู่กับนางเอกสาวเหล่าเสียง สาวแพงศรีมหาไซเนาะ
อันเสียงแหบเท่าไรแฮงเว้าเนาะ
ให้เว้าแน่มันขาดบ่ได้แล้ว
บอกว่ายันบ่ได้ลำ น้องไส้คำผลพี่น้องเนาะ นี่ก็คือนักศิลปินยังบ่ทันเบิดเด้พี่น้อง นุ่งเคียงบ่ทัน ข่อยก็มาซ่า นุ่งเครื่องซ่าแน่
มาลัยน้ำใจมาแล้ว
ข่อยแฮงคัก เอาเรื่องเงินบ่ต้องหวั่นสดเปล่า
สาธุ แต่มันสาดไล่กันกับอ้ายมันโหลดบอกนี่
มาหาเงินแล้วเนาะ คนมาหาหน่อไม้
เอาพี่น้องเนาะ แนะนำชื่อ แนะนำตน แนะนำตัวแล้วบ่ เบิดสู่ผู้สู่คนแล้วบ่ ยังบ่ โอ้ยเนาะ มาซ่าเว้านำหลังนี่ล่ะเพิ่นว่า
นี่
สบายดีพี่น้อง
แม่ๆ นะ
บ่าวสอนไซคนเดิม เพิ่มเติมคือ
หยัง
หำใหญ่
ຄັນວ່າຫຳນ້ອຍໆ ບໍ່ເຈົ້າກໍຂ້ອຍເຮົາ.
ອັນຂ້ອຍມືກໍຊິວ່າຈັ່ງຊັ້ນບໍ່?
ເປັນຫຍັງ?
ແຕ່ເວັນນັ້ນອີພໍ່ລາວເອີ້ນເນາະ.
ເອີ້ນວ່າ?
ລາວເອີ້ນຂ້ອຍໄປຍໍໂຕະ ລາວວ່າ ຫຳນ້ອຍ ຫຳນ້ອຍ ວ່າຊັ້ນ. ຂ້ອຍກໍນັ່ງເສີຍໝົດແລ້ວ.
ຂ້ອຍແປກໃຈເດ້ ໄອ້ສອນ. ຂ້ອຍແປກໃຈວ່າຈັ່ງຊີ້.
ວ່າຈັ່ງໃດ?
ບັດຜູ້ຊາຍເຂົາຄືເອີ້ນຫຳນ້ອຍ ຫຳນ້ອຍ ບັດຜູ້ຍິງເຂົາຄືບໍ່ເອີ້ນນ້ອຍ?
ໂອ້ ບັດພໍລາວເອີ້ນຫຳໃຫຍ່ ຫຳໃຫຍ່ ວ່າຊັ້ນ ປ້າ ຕົວແລ່ນບໍ່ໃສ່ຮອດເກີບ.
ໂອ້ ເອົາແຕ່ເປັນຈັ່ງຊັ້ນເລີຍ.
ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ເວົ້າຫຍອກເວົ້າຫົວເດີ ແມ່ເດີ.
ເວົ້າຫົວມ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຈົ້າ ເວົ້າຫຍອກເວົ້າຫົວ ເວົ້ານົວຫົວມ່ວນເນາະ. ນັກສິລະປິນຍັງຂຶ້ນມາບໍ່ທັນເບິດ. ອັນນີ້ຄືບ່ອນ ໂອ້ຍ ໄດ້ ມາເດີຂວັນເອີຍ. ໂຈ້
ມອບມາໄລນ້ຳໃຈຄ່ະ.
ອັນຜູ້ໃດມີໂທລະສັບຖ່າຍຮູບແລ້ວກໍ
ຄົນບ້ານ ຄົນບ້ານນາບໍ່ເປັນຈັ່ງຊີ້ເບິດຢູ່ບໍ່?
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເປັນຈັ່ງຊີ້ລະ.
ວ້າຍ
ອັນຢູ່ບ້ານໃດເດ ຢູ່ບ້ານໃດ?
ບ້ານນາບໍ່.
ໂຈ້
ບ້ານນາບໍ່ບໍ່ມີຜີເດີ.
ແມ່ເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ເນາະ.
ຂ້ອຍຖາມລາວວ່າຢູ່ບ້ານໃດ ລາວວ່າຢູ່ບ້ານນາບໍ່ ແຕ່ວ່າບ້ານເກີດເມືອງນອນຢູ່ປາກເຊວ່າຊັ້ນ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຕອນນີ້ຢູ່ນາບໍ່.
ມື້ອື່ນໄປຢູ່ໃສ?
ມື້ອື່ນຢູ່ປາກເຊ.
ມື້ຮືນີ້?
ມື້ຮືຢູ່ຄຳດວງ.
ມື້ຕໍ່ໄປຢູ່ປ່າຊ້າ.
ຂອບໃຈເດີ ອີແມ່ເດີ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ອັນຊ້ຳແຈ້ງໃນພວກນີ້ພວກມາເດີ. <laughs> ຂອບອົກຂອບໃຈທາງອີແມ່ມື້ນີ້ເນາະ. ຂອບອົກຂອບໃຈຄວາມຮັກຄວາມແພງ ຄວາມອົບອຸ່ນພີ່ນ້ອງ ການຕ້ອນຮັບຂັບສູ່ທັງທີມງານລູກຫຼານອົບອຸ່ນຫຼາຍມື້ນີ້ເນາະ. ມາເຫັນກໍດີໃຈ ພູມໃຈ.
ມາເທື່ອເພິ່ນ
ມາຖ່າຍຮູບ
ອີແມ່ ຈະຖ່າຍຮູບເຂົາມາ ເຂົາມາກາງພີ້ ສ່ຽວ.
ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຊຸດໝໍລຳຄືໄລ່ນຳເຂົານີ້ ອັນຂັດຂ້ອງເດ້ດຽວນີ້. ບໍ່ ອັນຈັກໜ່ອຍນັກດົນຕີກໍບໍ່ຕີກອງ ກໍເບິ່ງນີ້ ເພິ່ນພາກັນນັ່ງຂັດຢູ່ພຸ້ນນະ.
ຂ້ອຍໄປເຊີເລີຍສາ.
ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບໃຈເດີ ທາງເຈົ້າພາບໃຫຍ່ອີແມ່ກໍໄດ້ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ແລ້ວກໍສ່ຽວປູນເນາະ ແລ້ວກໍ
ອັນຫຍັບມາພີ້ ຢ່າໄປຢືນຕ່າງໝູ່ຫຼາຍເຈົ້າ. ບາງທີມັນແວວໄດ້ແລ້ວວະ.
ໂພດເນາະ.
ເດ້ຫົວໜ້າ ເດ້ຫົວໜ້າ.
ມື້ນີ້ພູມໃຈຫຼາຍເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ມາຮັບໃຊ້ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ຊາວບ້ານນາບໍ່ ເວົ້າລວມສະເພາະບ້ານໃກ້ຊິດມິດໃກ້ຄຽງ ຊາວບ້ານຜາແລງ ຂ້ອຍວ່າແຕ່ຊິບໍ່ມາໄກປານນີ້ ນີ້ມາດີໃຈແທ້. ຂໍມືໄທບ້ານຜາແລງແດ່ ຍົກມືແດ່ ຢູ່ໃສ? ໂອ້ ຢູ່ນີ້.
ໂ
ແມ່ນສະໝໍ.
ຂໍພີ່ນ້ອງບ້ານນາຈານຍົກມືຂຶ້ນແດ່. ໂອ້ຍ ບ້ານນາຈານກະເຈົ້າ ນາແພງກະເຈົ້າເນາະ ອ້າຍເນາະ. ຈຳປາສະແຫຼວ ມີພະຍາວີລະພັດຜູ້ນັ່ງປ້ອງເປັນເຈົ້າ ສ່ວນມະເຫສີເຫງົາເມຍແພງໄດ້ຕາຍຈາກ ລຳບາກລ້ຽງລູກນ້ອຍຫຼາຍປີແລ້ວຜ່ານມາ.
ບັດນີ້ໃຫ້ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າມາຟັງບ່ອນເມືອງຈຳປາສາແລ້ວ ເຂົາຊິຕັດວາຈາວ່າຈັ່ງໃດໃນຕອນນີ້. ເມືອງຈຳປາ ຮັບບົດບາດການສະແດງໂດຍສາກແຫຼ ກັບພະເອກໜຸ່ມສຽງອ່ອນ ບ່າວສາຄອນ ຮັບບົດບາດການສະແດງເປັນອາມາດຊ້າຍຝ່າຍມືຂອງທາງຫົວເມືອງນີ້ ມ່ວນໆ ພີ່ນ້ອງ.
ເລື່ອງຫຍັງບາດນີ້? ຂ້າງນອກບາງບໍ່ລະເຮີ້ຍ? นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะฮะ ไปหาอะไรกิน
ໂອ້ຍ ລະຜູ້ເພິ່ນນີ້ກໍເງິນໃຫ້ ເປັນຂອງຂວັນເດີກະວ່າແມ່ນ ແຟນເອີຍແຟນພວກຂ້າໃຫ້ລວຍ ຜູ້ໂສພົນ ໂຕນີ້ລະຄຳ ໂອ້ຍ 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 ໂອ້ຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົມມຸດວ່າໄປຕາມຢ່າງດຽວ ອາມາດສົມສັກຈະສືບຕໍ່ສູ່ແຕ່ກຽດມາສະແດງ ສ່ວນວ່າສົມສັກນີ້ພໍ່ແມ່ໄດ້ສະຫາຍສາຍເສຍຈາກມາຫຼາຍປີແລ້ວ ແຕ່ວ່າສົມສັກນັ້ນໄດ້ເຂົ້າມາຢູ່ໃນເມືອງໃນວັງ ເພິ່ນກໍຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີແລ້ວ ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນຜູ້ຂ້າເຄີຍຂຶ້ນໄປເຂົ້າເຝົ້າພະອົງບ່ອຍ
ໄກ່ຫວານ
ເພາະວ່ານີ້ໄດ້ຍິນ
ໄມ້ 7000
ເປັນຈັ່ງໃດສາມ
ໄກ່ ໄກ່ ຊີ້ນໄກ່
ແບບໝູປີ້ງນັ້ນແຫຼ້ວ
ຊີ້ນໄກ່ຫວານ ໄມ້ລະ 7,000.
ไข่ลูก
ໄຂ່ລູກ ໄກ່ປຸງເບິດແລ້ວ
ไข่ลูก
ເຈົ້າບໍ່
ກ້າກິນຕິ
ໄມ້ລະ 7000.
ຈະກິນແຕ່ໄຂ່ມັນບໍ່ກິນໂຕ.
ເຮົາກໍຕົ້ມແລ້ວກໍເອົາລົງໃໝ່ເດ້.
คุณแม่เรื่องหยังเกาะ
เขาบ่ได้ว่าเรื่อง มีแต่ว่า
โอ้ย
มี
แต่ว่า
ไม่
ไม้ละ 5 บาท
ไม้ละ 5 บาท ยายหลีกรถผู้ชาย
แม่หลีกผู้ชายแน่แม่ ผู้ชายขับรถ
เอ้า นางอินเลิฟ
เฮ้ย มึงคือเมือไวแท้เฮ้ย โอ้ย ตลอดมึง
กระป๋องบ่ เออ บ่ได้ถังน่ะ เอาโลด เงินบาทบ่ 42 บาท
จะได้รวมมาเนี่ย
จะได้ก็ได้ แถวนี้นะ เอาซื้อแนวอมให้หนูค่ะ ขอบใจหลายๆ เด้อ
กระเป๋า กระเป๋า
เอาซื้อแนวอมให้ค่ะ
เอาเลย เอาเลย เท่าไหร่ล่
ะ นี่ ทิ้งอีแม่ก่อน อีแม่ อีแม่ ลูกได้แนวอม
อีแอ้ผู้ชายหัวมันอยู่เนี่ย
อีแม่ผู้ชาย ซื้อแนวอมให้ลูกแม่นี่
สาธิต กินโลด
สามีติดตามจากลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของ
มันน้อยบ่
น้อยมากเลยค่ะ
มันน้อย
สนทนาแบบว่า
ผู้ชายยิ้มอยู่เปื่อยๆ ไผวะ
ฮักสู้ท่อหัว ฮักผัวท่อก้อย
ยังก็เรื่องยังก็
หากะฮู้
เรื่องยังก็
สู้ท่อหัว
มองอะไรคะหนู มองอะไรคะ โอ้ย สาวงาม โอ้ย
บ่ สิเมือแหละพี่น้องบัดนี้
เอาหัวแต่ดอกเจ้า บาดว่าเขาหนี จังแม่นงามแท้เด้
หวานแหงก็ถือฟ้าไข่เอาเมียใหม่ก็ได้ลูกสาว ละมาขออยากไว้ขอเมาเดือนนาทีวินาที อย่าเฝ้าเปิดอย่าเฝ้าเปิด
ไป
ยามเราเมื่ออย่าเบาพื้นด้วยคืนนี้สองในดัง ละบัดกับมือหอดมาเลอหอดมาในส่งข่าวตามหลังแล้ว ยายยังมีบทนิทานกำลังมวนละบ้านผู้ฟังเห็นแก่ หลังแสดงอยู่ถึงทานเอานิทานเรื่องใหม่ใหม่ ยายเอ้ยยาย ลุงเอ้ยลุง ถ้าว่าถึงแค่นี้